ท่านประธานครับผมต่อตรงตรงข้อเสนอนะครับ ขอย้อนขอย้อนนิดเดียวละครับว่าสิ่งที่ทางผู้แทนคณะทำงานได้นำเสนอไปนั้นเนี่ยนะครับผมขอกลับมาภาพฉายที่สิบนิดหนึ่ง
เชิญครับเชิญครับ
ภาพฉายที่สิบครับ ตรงนี้ที่เมื่อสักครู่เนี่ยผมเชื่อมโยงไว้ว่าเรื่องที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวกับการบริหารราชการแผ่นดิน แต่เรากำลังเสนอที่จะไปถักทอเป็นเส้นด้ายแนวราบเส้นด้ายแนวนอนถักทอกับในส่วนของภาคสังคมองค์กรต่างๆทั้งหลายที่อยู่ในตำบลนะครับ ในภาพนี้ท่านจะเห็นว่าสิ่งที่ท่านผู้แทนคณะทำงานได้รายงานไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันจะมีระบบโครงสร้างการบริหารโดยอยู่บนเรื่องสองเรื่องคือการทำแผนตำบล นะครับซึ่งก็มีพระราชกฤษฎีการองรับแล้วก็มีงานของส่วนของกระทรวงมหาดไทยที่เป็นทำเรื่องวันแพลน นะครับได้มีการวิเคราะห์ไว้แล้วว่าก็ดีอยู่แต่มันจะยังไม่ทันสถานการณ์แล้วก็หลายเรื่องมันยังมันมันก็ยังเป็นแนวตั้งอยู่ประชาชนได้มีส่วนร่วม ในระดับเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้เต็มที่มากนัก แต่ส่วนขออนุญาตกลับไปแผ่นที่เก้านะครับแผ่นที่เก้า แผ่นที่เก้านี่ก็คือศึกษาจากตัวแบบนะครับเมื่อสักครู่เนี่ย ผู้แทนได้นำเสนอไปแล้วว่าตัวแบบสำคัญที่เราศึกษาคือที่ห้วยงูครับ ที่ห้วยงูเนี่ยผมกราบเรียนเพิ่มเติมนิดนึงว่า เขาได้สร้างกลไกในการทำงานแนวราบขึ้นมาที่น่าสนใจมากเขาเรียกว่าบริษัทสร้างสุขห้วยงู แล้วก็องค์กรทุกภาคส่วนในตำบลเป็นสมาชิกบริษัทนี้ทำงานร่วมกัน เขาไม่ทิ้งเทศบาลเขาไม่ทิ้งหน่วยงานของรัฐใดๆเลยไม่ทิ้งกำนันผู้ใหญ่บ้านไม่ทิ้งเอกชนที่อยู่ในนั้นไม่ทิ้งรพสตไม่ทิ้งตำรวจไม่ทิ้ง วัด ทุกอันมาถักทอโดยสร้างกระบวนการทำงานร่วมกันเรียกว่าบริษัทที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ขับเคลื่อนโดยเอาพลังสี่พลังที่อยู่ในตำบล มาทำงานด้วยกันทำเรื่องห้าเรื่องนะครับ คือเรื่องเศรษฐกิจ สังคม สุขภาพการศึกษาและสิ่งแวดล้อมครบมาก แล้วก็เคลื่อนงานทั้งหมดแปดกลุ่มงานมีคณะทำงานแต่ละด้านชัดเจนนะครับแล้วก็ประชุมกันเป็นเนืองนิด เขาประชุมทุกเดือนนะครับท่านประธานไม่ต้องมีการตั้งคณะกรรมการเขาเรียกว่าคณะกรรมการบริษัทนี่แหละแล้วก็ไม่ต้องมีให้ใครเป็นคนเซ็นตั้งนะฮะเขาตั้งกันเองแล้วก็มีการประชุมอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนโดยเวียนไปประชุมในทุกหมู่บ้าน เวียนกันไปเรื่อยๆนะครับ ท่านประธานครับเขาทำมาสิบกว่าปีแล้วครับ ทำมาสิบกว่าปีทุกหน่วยงานรู้สึกมีความสุขมากกับการเข้าไปประชุมร่วม มีกองเลขามีการวิเคราะห์ข้อมูลไม่ใช่ประชุมกันไปแสดงความเห็นหรือบ่นกันไปแต่ใครจะทำอะไรในตำบลมาเล่าให้ฟังแล้วคนอื่นจะไปร่วมทำงานด้วยร่วมลงขันร่วมทำงานอย่างไรได้ ไปด้วยกันเลยพัฒนาชุมชนนะครับ จะมาทำอะไรมีโครงการลงมาในตำบลอย่างไร หน่วยใดมีอะไรมาเอามาแชร์กันครับ ในที่นี้เราถึงบอกว่าการจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วนนี้คือการมาแชร์ แชร์เรื่องราวที่ทำแชร์ปัญหาแชร์ศักยภาพแชร์ทรัพยากร นะครับมาร่วมกันทำงาน เป็นระบบอย่างมากอันนี้แหละครับคือตัวแบบที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมขึ้นมาเพื่อจะบอกว่านี่คือการนำมาสู่การวิเคราะห์อีกสิบกว่าตำบลแล้วเราก็มาออกเป็นรูปแบบที่เรียกว่าเป็นข้อเสนอระยะสั้นที่เป็นคู่มือเลยนะครับ ถ้าเกิดหน่วยใดสามารถที่จะนำคู่มือนี้ไปใช้ หลังจากที่เราเสนอรัฐบาลแล้วถ้ารัฐบาลเห็นด้วยก็สามารถขับเคลื่อนได้โดยมีกพลที่จะเป็นผู้สนับสนุนอยู่เบื้องหลังในการเชื่อมโยงสนับสนุนเหล่านี้ สุดท้ายก็มาถึงภาพภาพฉายที่สิบสองครับ เราเสนอสองระดับเมื่อสักครู่นี้คุณธนศักดิ์ได้กล่าวไปแล้ว ในระดับอันที่หนึ่งคือข้อเสนอที่เป็นแนวทางที่เป็นทางการเนี่ย เราก็เสนอเรื่องการปรับปรุงกลไกบูรณาการการทำงานของหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องอันนี้เป็นเรื่องการทำงานแนวตั้งเป็นเส้นด้ายแนวตั้งนะครับ พระราชกฤษฎีกาการบริหารการเชิงพื้นที่แบบบูรณาการระเบียบมหาดไทยนะครับว่าด้วยการจัดทำแผนและการพัฒนาพื้นที่อำเภอตำบลอันนี้ปีหกสองกฤษฎีกานี้ปีหกห้านะครับ ปีหกสองนี่เขาเรียกวันแพลนนะครับแล้วก็เชื่อมโยง ข้อเสนอในนี้จะมีไว้หมดแล้วนะครับว่าจะต้องมีการปรับปรุงพัฒนาอย่างไร ให้กลไกที่มีอยู่แล้วนี้ที่เป็นทางการเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดนะครับผมจะขอไม่ลงรายละเอียด คราวนี้มาในแนวที่สอง เราเรียกอย่างนี้ครับไปภาพฉายสิบสามครับ เราเราไม่รู้จะใช้ชื่อว่าอะไรเราเรียกว่ากึ่งทางการหรือ semi formal มันก็เป็นทางการนะฮะคือคือทางการบางทีเราใช้คำว่า official นะครับ จริงๆอันนี้มันก็เป็นทางการแต่เป็นทางการที่ไม่ใช่ใครเป็นคนแต่งตั้งตามระเบียบใด แต่มันเกิดขึ้นตามตกลงพ้องใจกันที่จะทำงานแบบหุ้นส่วนในตำบล เราก็เลยเรียกไปชื่อเล่นๆไปก่อนว่าไม่เป็นทางการนะครับ ที่ห้วยงูเมื่อสักครู่นี้ เขาใช้สี่พลังนั้นเนี่ยเป็นสี่เสาหลักเคลื่อนทั้งหมดเก้าเครือข่ายห้ามิติที่ผมกราบเรียนไปแล้ว เราเสนอว่า ควรจะยกระดับการมีส่วนร่วมประชาชนในการบริหารและการแผ่นดินนะครับที่เรียกว่า collaborative governance คือมีส่วนร่วมเมื่อกี้ผมกราบเรียนว่าใช้คำว่า partnership ก็ได้นะครับ เน้นการทำงานร่วมกันทุกภาคส่วน นะครับร่วมมือกันทั้งเอกชนประชาสังคมประชาชนธุรกิจนะครับทุกด้านและหน่วยงานของรัฐมาทำงานเป็นแนวราบ นะครับ เอ่อเพื่อให้เกิดการประสานเชื่อมโยง เราไม่ได้ใช้คำว่าบูรณาการนะครับในทางราชการใช้คำว่าบูรณาการกันมานานก็คือพยายามจะบูรณาการระหว่างหน่วยงานแต่อันนี้ที่เราเสนอเนี่ยมันไปไกลกว่าเรื่องบูรณาการระหว่างหน่วยงานมันเป็นการเชื่อมโยงทุกภาคส่วนมาทำงานด้วยกัน นะครับก็เรียกว่า จะเรียกว่าทางการก็ได้กึ่งทางการอะไรก็ได้นะครับอันเนี้ย คือตัวแบบที่เราเสนอในข้อ สี่จุดสอง ว่าเราเสนอแบบนี้ล่ะครับ คราวนี้ ที่ผมกราบเรียนแล้ว การเสนอนี้ขอไปแผ่นสิบสี่ครับเดี๋ยวจะจบละ แผ่นสิบสี่เนี่ย ถ้าท่านประธานท่านสมาชิกได้กรุณาจะลองดูนะครับ ภาพทางขวามือนี่คือตัวตัวคู่มือนะครับที่เราเรียกว่าแนวทางการบริหารจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วนที่เป็นเล่มเนี่ยนะครับ ถ้าท่านสแกน คิว อาร์ Code เข้าไปท่านจะเห็นในนั้น เป็นคุกบุ๊ก เป็นสิ่งที่ตำบลสามารถนำไปทำใช้ประโยชน์ได้เลยไปลองใช้ไปปรับปรุงไปแก้ไขไงก็ได้โดยเราได้ทำ checklist ขึ้นมาในนั้นเนี่ยนะครับว่าเราพบองค์ประกอบสำคัญของการทำงานแบบหุ้นส่วนเนี่ยอยู่ทั้งหมด เนี่ยนะครับอยู่ในกล่องเนี้ยทั้งหมดทั้งหมดก็เก้าเรื่องนะฮะแปดถึงเก้าเรื่อง คือการทำงานต้องมีหลักคิดและความมุ่งมั่นมีโครงสร้างกลไกเมื่อกี้ผมเรียนถึงห้วยงูนะห้วยงูเขาใช้คณะกรรมการบริษัทแล้วก็มีโครงสร้างมีคณะเลขานุการร่วม นะครับมีการทำงานวิชาการมีการติดตามประสานงาน ต้องมีคนและทุนทางสังคม นะครับที่นั่นเขาใช้คนทั้งของเทศบาลของรพสตของภาคประชาสังคมมานั่งทำงานร่วมกัน ทุนคนและสังคม ต้องมีเงินและทรัพยากรเขาลงขันกันครับเช่นถ้าการประชุมเขาก็จะมีหน่วยที่สามารถที่จะมีงบประมาณก็ไปเลี้ยงข้าวกลางวันไม่ต้องไม่ต้องใช้เบี้ยเลี้ยงไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับสามารถที่จะระดมทรัพยากรมาแชร์กัน เขาทำข้อมูลเทคโนโลยี ไม่ใช่เวทีคุยกันลอยๆที่ผมกล่าวเรียนแล้วแต่เขา เล่นข้อมูลครับ เขาใช้เทคโนโลยีแล้วก็ส่งข้อมูลถึงกันประชาชนในตำบลในหมู่บ้านของเขาในตำบลเนี่ยรับรู้ข้อมูลต่างๆใกล้เคียงกันเพราะว่าเวียนกันไปประชุมไปเรื่อยๆ เขามีการสื่อสารจัดการความรู้ให้คนในชุมชนของเขารู้ข้อมูลการพัฒนาเท่าๆกัน จะมีโครงการอะไรของหน่วยใดลงมาที่พื้นที่เขาประชาชนก็จะรู้ครับในขณะเดียวกันเขาสื่อสารออกไปข้างนอกด้วยนะครับมี Facebook มีเพจต่างๆนะครับอันนี้ถ้าถ้าดูแล้วเนี่ยเขาจะใช้ ยุทธศาสตร์นี้ด้วยแล้วเขามีการจัดการครับ มีคนบอกว่าการจัดการเนี่ยสามารถทำสิ่งที่ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้ให้เป็นไปได้ที่ตัวแบบอันนี้ที่ห้วยงูเนี่ยที่เราเอามาถอดบทเรียนเราคิดว่าการจัดการต้องมี ไม่ใช่งบประมาณไม่ใช่เรื่องของคำสั่งแต่ต้องมีการจัดการนะครับแล้วก็มีการสนับสนุนจากภายนอกที่ดี ถ้าการสนับสนุนจากภายนอกลงไปอย่างกระจัดกระจายแล้วชุมชนไม่มีกลไกแบบนี้ การสนับสนุนลงไปอาจจะมีทั้ง ตรงความต้องการและไม่ตรงแล้วก็ต่างคนต่างทำ ที่นี่เนี่ยเมื่อเขามีกลไกแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับปรากฏว่าเขาเลือกรับด้วยนะครับว่าจะมาสนับสนับสนุนเรื่องอะไรสอดคล้องกับงานในพื้นที่เขาไหม หรือจะเป็นภาระเพิ่มให้กับเขาหรือไม่เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้อยู่ใน checklist ของเราเนี่ยเราก็เสนอว่าเขาสามารถที่อื่นสนใจเอาไปทำได้ในองค์ประกอบแปดข้อนี้นะครับและตัว cookbook ตัวนี้ สามารถเปิด คิว อาร์ Code ได้แล้วก็ต่อไปก็น่าจะมีการผลักดันไปสู่ที่เป็นสาธารณะที่จะใช้ประโยชน์ร่วมกันครับ สุดท้ายแผ่นที่สิบห้าแผ่นสุดท้ายครับ ในระยะถัดไปเราคิดว่าเริ่มต้นเนี่ยมันไปได้เลย ซึ่งก็ได้รับไอเดียที่ผมกราบเรียนแล้วจากท่านวรพงษ์ท่าน ท่าน บุญสร้างที่ท่านแนะนำ นะครับ ท่านเดินเข้ามาพอดีท่านคงจะเห็นว่าท่านคงจะดีใจพอสมควรว่าเห็นอันนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็ได้มาจากท่านแหละแล้วก็มาทำนะครับ แต่เราคิดว่าไม่พอ เมื่อเราเดินหน้าไปอย่างนี้ได้เสนอรัฐบาลถ้าเขาขยับไปแล้วหรือแม้แต่รัฐบาลยังไม่ขยับแต่ตำบลไหนที่เห็นว่ามันเข้าท่าก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ได้ เราเสนอระยะถัดไปครับว่าต้องส่งเสริมให้ส่วนราชการ ทำความเข้าใจแนวคิดการบริหารจัดการตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วน ผมว่าเรื่องใหญ่เรื่องนี้ที่เราวิเคราะห์กันไว้เนี่ยเพราะถ้าส่วนราชการยังเข้าใจว่า งานต่างๆเป็นเรื่องของเราเราเป็นคนคิดให้ประชาชนมีส่วนร่วมเพียงเล็กน้อยแล้วเราก็ปรารถนาดีมีโครงการลงไปแค่นั้นมันไม่พอนั่นคือยุคเก่า ยุคใหม่จะต้องให้เขาเข้ามามีส่วนร่วมในระดับไม่ใช่รับฟังประชาคมเท่านั้นแต่มาร่วมคิดร่วมทำด้วยร่วมเคลื่อนด้วย ดูเหมือนว่าการส่งเสริมให้ข้าราชการและส่วนราชการที่ไปทำงานในพื้นที่เข้าใจเป็นเรื่องใหญ่ครับ จะต้องทำต่อไป อันที่สองเราเสนอว่า ต้องสร้างกระบวนการเรียนรู้ในนี้เราใช้คำว่าอย่างมีชีวิตชีวาและยั่งยืน คือต้องนำสิ่งที่เขาทำกันเนี่ยมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้แล้วมันจะเกิดการพัฒนาต่อยอดไม่ใช่คำสั่งหรือการสั่งการครับ อันที่สามก็สอดคล้องอันที่สองคือมันควรจะมีกระบวนการและเวทีครับ มันจะเป็นไปได้ไหมที่ในรายงานเดิมๆเราเคยเสนอว่ามันควรจะมีกระบวนการสมัชชาแลกเปลี่ยนระดับชาติหรือระดับจังหวัดหรือระดับอำเภอ เพื่อให้เกิดการเรียนรู้กันทั้งประเทศและเข้าใจว่ากระบวนการทำงานแบบนี้เป็นกระบวนการทำงานในโลกยุคใหม่ ไม่ต้องไปเรียกร้องออกกฎหมายไม่ต้องไปเรียกร้องแก้กฎหมายแก้ระเบียบหรือไปของงบประมาณเพิ่มแต่สามารถทำได้ทันทีและสุดท้ายที่เราเสนอไว้คือ เป็นไปได้ไหมว่าคณะกรรมการบูรณาการการจัดการเชิงพื้นที่ระดับจังหวัดเนี่ย อาจจะตั้งงบประมาณที่พื้นที่ได้อยู่แล้วบางส่วน เพื่อจะใช้เป็นเครื่องมือเล็กๆเป็นโครงการที่สนับสนุนให้เกิดการพัฒนาตำบลเข้มแข็งแบบหุ้นส่วนในพื้นที่จังหวัดของเขากระจายออกไปถ้าจังหวัดไหนเห็นสมควรหรือกลุ่มจังหวัดใดเห็นสมควรแล้วท่านไปตั้งงบประมาณ ในเชิงกระบวนการสนับสนุนไม่ใช่งบประมาณแก้ปัญหานะครับงบประมาณในเชิงกระบวนการสนับสนุนให้คนเข้าใจแล้วทำงานร่วมกันนำมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้พัฒนาต่อยอดร่วมกัน โดยเชื่อมั่นการมีส่วนร่วมและเชื่อมั่นศักยภาพของผู้คนว่าคนอยากจะทำดีคนอยากจะเรียนรู้ ถ้าทำแบบนี้เราก็คิดว่าแนวคิด สิ่งที่จะทำให้เกิดตามยุทธศาสตร์ชาติที่หนึ่งและที่สี่นะครับการจัดการตำบลเข้มแข็งเนี่ยมันจะเกิดได้ และในที่สุดนั้นก็หวังว่า ตำบลจะเข้มแข็งมากขึ้นจากทิศทางและแนวทางการทำงานในลักษณะนี้ทั้งหมดก็อยู่ในรายงานครับกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ